สวัสดีครับ วันนี้ผมได้มาส่งยิปซัมแล้วก็สารปรับปรุงดิน ให้ ป๋าสุเวศเขาที่ บ้านคลองเข็ม ตำบลคลองเลิงอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็ได้แวะเข้ามาเยี่ยมชมสวนทุเรียน ก็ประมาณ 200 ต้นนะครับ ก็อายุ 4 ปี 4 ปี 5 เดือน แต่ยังไม่เอาลูกครับ แต่ว่าใบสวยมากครับ บรรยากาศก็ ฝนมาพอดีครับวันนี้ เจ้าของสวนก็ไม่อยู่นะครับ เจ้าของสวนรีบไปเก็บยางก่อนเพราะว่าฝนลงเม็ดแล้ว ก็ถือโอกาสถ่ายคลิปสักหน่อยนะครับ